ที่จังหวัดพิจิตรนะครับเกษตรกรชาวนาตำบลไทรโรงโขนอำเภอตะพานหินได้ประสบภาวะภัยแล้งจึงหันมาใช้บริเวณใต้ถุนของบ้านเป็นโรงเรือนเพาะเห็ดนางฟ้าพร้อมกับเห็ดภูตานดำนะครับเพื่อขายสร้างรายได้ให้กับครอบครัวครับ ที่ตำบลไทรโรงโขนอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรนะครับหลังจากพื้นที่ดังกล่าวไม่มีน้ำเพียงพอทำนาปรังในฤดูแล้งและพื้นที่อำเภอตะพานหินถูกประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติจากสถานการณ์ภัยแล้งชาวนาหลายรายจึงต้องหันมาทำอาชีพเสริมเพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัวในระหว่างฤดูแล้งโดยเฉพาะเห็ดนางฟ้าและเห็ดภูตานดำขายเช่นนางอำนวยสุขโพรงอายุ ห้าสิบสาม ปีนะครับอยู่บ้านเลขที่ สิบสอง หมู่ สอง ตำบลไทรโรงโขนใช้พื้นที่บริเวณใต้ถุนบ้านมาประยุกต์ทำเป็นโรงเรือนเพาะเห็ดนางฟ้าและเห็ดภูตานดำเนื่องจากเห็นว่าพื้นที่ใต้ถุนบ้านดังกล่าวค่อนข้างมีเนื้อที่กว้างขวางและไม่ได้ใช้ประโยชน์จึงทำเป็นโรงเรือนเพาะเห็ดอีกทั้งการปลูกเห็ดยังเป็นพืชที่ใช้น้ำน้อยอายุสั้นปลูกง่ายรายได้ดีและใช้พื้นที่ในการเพาะปลูกไม่มากนักอีกทั้งเป็นที่ต้องการของตลาดจึงเป็นช่องทางในการหารายได้ในช่วงที่ไม่สามารถประกอบเกษตรกรรมทำนาได้นะครับ นางอำนวยสุขโพรงชาวบ้านตำบลไทรโรงโขนเล่าว่าสาเหตุที่ต้องหันมาทำเห็ดเนื่องจากในช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งไม่มีน้ำเพียงพอประกอบอาชีพทำนาจึงเห็นว่าในบริเวณบ้านนะครับเหมือนมีเนื้อที่ว่างและไม่ได้ใช้ประโยชน์จึงหันมาทำโรงเรือนเพาะเห็ดโดยใช้ผ้าสแลนตาข่ายมาขึงล้อมรอบใต้ถุนบ้านเพราะการปลูกเห็ดจะต้องรักษาอุณหภูมิไม่ให้อากาศร้อนเกินไป โดยเริ่มจากการนำเอาขี้เลื่อยปูนขาวยิบซ้ำรำมาผสมให้เข้ากันจากนั้นจึงกรอกใส่ถุงร้อนและนำไปนึ่งประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงแล้วจึงนำไปใส่แม่เชื้อลงไปอีกนะครับโดยแม่เชื้อหนึ่งขวดจะสามารถใส่ได้ประมาณ ยี่สิบห้า ถุงปิดปากถุงด้วยจุกและสำลีในขั้นตอนนี้ควรล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ให้สะอาดเพื่อไม่ให้มีเชื้ออื่นปนเปื้อนซึ่งอาจทำให้เชื้อเห็ดไม่สามารถแพร่กระจายไปยังขี้เลื่อยได้ เมื่อเสร็จขั้นตอนนี้แล้วนะครับจึงนำไปพักไว้ในโรงเรือนอีกประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันซึ่งในช่วงเวลาดังกล่าวเชื้อจะแพร่กระจายไปตามขี้เลื่อยที่บรรจุในถุงหากมีราเขียวขึ้นเนื่องจากมีเชื้ออื่นปะปนจะไม่มีการแพร่ของแม่เชื้อซึ่งสามารถสังเกตได้ชัดเจนเมื่อพักไว้จนครบ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันจะสามารถนำไปเพาะปลูกเห็ดได้ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม วันนะครับเห็ดที่เพาะไว้จะออกดอกสามารถเก็บผลผลิตได้ โดยวิธีการดูแลก็คือรดน้ำถ้าอากาศร้อนให้พรมน้ำสามเวลาเช้ากลางวันเย็นหากไม่ร้อนมากก็เพียงแค่เช้าเย็นจึงเป็นพืชที่ใช้น้ำน้อยผลผลิตจะสามารถเก็บได้ทุกวันซึ่งหัวเชื้อเห็ดฟางนะครับจะใช้ได้ประมาณ สี่ถึงห้า เดือนแต่ในแต่ละถุง นางอำนวยกล่าวอีกว่าการเพาะเห็ดสามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวถึงวันละ สี่ถึงห้าพัน บาทนะครับซึ่งจะมีลูกค้าขาประจำเข้ามารับซื้อที่บ้านกิโลกรัมละ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ บาทตามความต้องการของตลาด วันหนึ่งนางอำนวยสามารถเก็บผลผลิตได้ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลกรัมต่อวันนับว่าการเพาะเห็ดนอกจากจะบริโภคภายในครอบครัวแล้วยังสามารถเก็บขายสร้างเป็นรายได้เป็นกอบเป็นกำอีกด้วยครับ